เม็กไกวโอนาน่า คู่หูคู่ซี้ที่ฮอตกับแมนยูณตอนนี้นะครับ ย้อนกลับไปนะครับ ฟอร์มของทั้งคู่ไม่ได้ดีไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราคาดหวังไว้ แม็กไกวร์ก็เป็นตัวสำรองชอบทำคอนเทนต์อยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นกับทีมชาติอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นกับสโมสร manchesterunited ทั้งหมด ทั้งมวลที่แม็กไกวร์พลาด และเขาโดนล้อจนกลายเป็นนักเตะคนคนหนึ่งที่ถูกตีหน้าว่าเป็นตัวคอนเทนต์ การจ่ายบอลที่เสียง่าย การประกบตัวก็พลาด การชนกับเพื่อนก็แย่ การแย่งโหม่งของเพื่อน การวิ่งไม่ทัน นี่คือส่วนหนึ่งที่แม็กไกวร์ทำไว้ครับ ส่วนโอนาน่าก็เป็นตัวคอนเทนต์ที่ไม่ต่างกัน ชอบเสียลูกง่าย ชอบออกบอลพลาดด้วยเท้า เซฟลูกง่ายๆ เบาๆของฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ค่อยได้ ซึ่งมันทำให้เขาโดนล้อและฟอร์มตก แต่มันก็ไม่ใช่เสมอไป เพราะการให้โอกาสของเอริกเทนฮาก ทั้งสองคนนี้ได้ลงตัวจริงและได้สร้างปรากฏการณ์อันใหญ่หลวงเอาไว้ครับ สถิติของแม็กไกวร์ในเกมที่แมนยูชนะกาลาตาซาราย แย่งบอลไป ศูนย์จุดห้า สกัดบอลต่อเกมไป ศูนย์จุดแปด ฟาวล์ต่อเกมไป หนึ่ง ชนะล้ำหน้าต่อเกมไป หนึ่ง เคลียร์ต่อเกมไป หนึ่ง บล็อกลูกสำคัญไป หนึ่ง เรตติ้งทั้งหมดทั้งมวลในเกมรับทำไป เจ็ดจุด หกหนึ่ง นะครับ ส่วนเกมรุกของแม็กไกวร์ก็ทำหน้าที่ได้ดี ยิงไป หนึ่ง ประตูสุดสวย ยิงต่อเกมไป หนึ่ง ส่วนการผ่านบอล การจ่ายบอลไป แปดสิบสอง ครั้ง ส่งบอลสำเร็จ แปดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรเยอะมากๆ สำหรับกองหลัง ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นบอลยาว การจ่ายบอลสั้น นี่คือความโหดของแม็กไกวร์ครับ ส่วนโอนาน่าเคลียร์บอลไป ศูนย์จุดหก ผ่านบอลสำเร็จไป เจ็ดสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเทพมากๆในเกมนี้ และเซฟจุดโทษสำคัญไว้ นี่คือความโหดทั้งสองคู่ คู่หูใหม่ของแมนยู โอนาน่า และแม็กไกวร์ โอ้โหนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรสุดโคตรมหัศจรรย์นะครับ คืออะไร แม็กไกวร์เนี่ยตั้งแต่ โดนวิพากษ์วิจารณ์แล้วตั้งแต่ สอง นัดก่อนๆที่ผ่านมาตั้งแต่นัดที่แม็กโทมิเน่นะครับ เป็น super sub ชนะได้นะ ก็คือว่าความโหดของแม็กไกวร์แม่งมาขึ้นเรื่อยๆนะ เออ ไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจของพี่แกเห็นไหม แต่ละลูกอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกที่สกัดบอลจากฝ่ายตรงข้ามนะ บอลแบบมายากๆ เกือบจะเข้าประตู เกือบแทง killer pass เนี่ย บางจังหวะแม็กไกวร์แม่งทำได้นะเว้ย เออ คือแบบมัน มัน มันช่วยแบบ เอ่อ สกัดกั้นเกมรับของฝ่ายตรงข้ามได้ อันนี้พูดถึงแค่การสกัดบอลก่อนนะ แล้วมาต่อไปก็คืออะไร คือการส่งบอลไอ้เหี้ยแม็กไกวร์เนี่ย ปกตินะ เอ่อ ถ้ามันแบบ ฟอร์มแบบไม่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 ได้ดีอ่ะแต่ ถ้ามันฟอร์มดีเมื่อไหร่นะครับผมมองว่าแม็กควายเนี่ยการจ่ายบอลเนี่ย แทบจะไม่ค่อยพลาดเลยนะเออตั้งแต่ผมดูเนี่ยแล้วนัดที่เจอกาลาซารายเนี่ยเล่นโคตรดีหลังจากที่ได้รับโอกาสจากเอรินฮาร์กเนี่ยเออการจ่ายบอลเนี่ยเออแล้วการผ่านบอลยาวเนี่ยแม็กควายก็ทำได้ดีเหมือนกันนะเออเป็นตัวกองหลังที่คอยออกบอลยาวที่แม่น เอ่อที่สุดในทีมณตอนนี้เลยก็ว่าได้เพราะว่าอะไรอ่ะ ผมเห็นพวกแบบวารานพวกลินเดเลิฟอะไรก็ไม่ค่อยวางบอลเหมือนแม็กควายนะเออแม็กควายนี่มันเป็นคนที่เหมือนเตียโกซิลวาของเชลซีอ่ะเออที่แบบ วางบอลแม่นอะไรพวกนี้แล้วโอกาสจ่ายบอลสำเร็จของแม็กควายที่ผมบอกไปเมื่อกี้ แปดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ น่ะไอ้เหี้ยโคตรเทพนะครับเออแล้วทางด้านของ เอ่อการจ่ายบอลสั้นการจ่ายบอลสำเร็จก็มันก็แปะบอลแปะไปแปะมาให้กองหลังอ่ะเออประมาณนั้นนะครับส่วนตัวผมผมมองว่า แม็กควายก็ยังเล่นดีอยู่สม่ำเสมอนะครับส่วนการ เอ่อเมื่อกี้ผมพูดพูดถึงไหนแล้วนะเออการเข้าบล็อกพูดแล้วเนาะพูดยังการเข้าบล็อกเนี่ยก็ทำได้ดีเหมือนกันอ๋อพูดแล้วพูดแล้วโอเค แล้วก็ต่อไปก็คือการ เอ่อวิ่งตามคู่แข่งผมมองว่าอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันถ้าคุณวิ่งตามคู่แข่งไม่ได้ที่มีกองหน้าแบบสมมตินะเจอทีมแบบกองหน้าความเร็วสูงอย่างเอริกเบลฮาเลนอะไรแบบเนี้ยถ้าคุณวิ่งตามคู่แข่งไม่ได้ คุณก็จะโดนทำประตูแต่แม็กควายอ่ะเหมือนมันตัวใหญ่นะแต่ว่าทำไมช่วงนี้มันตามคู่แข่งได้วะเออแล้วก็การยืนตำแหน่งของแม็กควายเนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ทำให้มันอ่ะ วิ่งตามคู่แข่งได้อันนี้คือเราจะต้องให้เครดิตเขาเหมือนกันแล้วความแข็งแกร่งของแม็กควายเนี่ยมันก็ช่วยทีมได้หลายจังหวะเออไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง alert เนี่ยไปเคลียร์บอลฝ่ายตรงข้ามแบบใช้ความแข็งแกร่งเบียดปะทะคู่ต่อสู้ได้ดีนะครับเออถ้าตัวใหญ่แม็กควายเนี่ยเก็บได้อยู่หมดเออแล้วลูกโหม่ง ที่สำคัญเลยแม็กควายมันเป็นคนตัวสูงเว้ยมันเป็นกองหน้าตัวใหญ่ ที่ผมบอกไปนะก็คือลูกโหม่งอะไรพวกนี้มันกระโดดได้ มันกระโดดไปเคลียร์มันมันกระโดดไป สกัดกั้นบอลได้นี่คือความพิเศษของแม็กควายอีกหนึ่งอย่างนะครับนี่คือประมาณนั้นสำหรับแม็กควายวันนี้ส่วนโอนาน่าโอ้โหที่เด่นๆเลยก็คือการออกบอลด้วยเท้านะเออพี่แกหลังจากที่สองนัดที่ผ่านมาเหมือนแม็กควายเนี่ยมีคู่หูด้วยกันเนี่ย การออกบอลดูเหมือนจะแม่นแม่นขึ้นนะเออแต่ว่าก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็ดีกว่าเดิม ส่วนการออกมาตัดเกมกลางอากาศก็ทำได้ดีโอนาน่ามันมีจุดเด่นเฉพาะอยู่แล้วตัวใหญ่ตัวสูงเออเป็นผู้รักษาที่ผู้รักษาประตูที่แบบไม่ใช่เก้งก้างอ่ะ เป็นผู้รักษาประตูที่บึกบึนเออตัวใหญ่ชนกับกองหลังได้แบบ เออเวลากระโดดไปเอาบอลเนี่ยสามารถหยิบบอลได้เออสามารถฉกบอลไปได้เพราะว่า เอ่อศูนย์ถ่วงของโอนาน่าเนี่ยมีความดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนทางด้านของการเซฟจุดโทษเนี่ยเห็นไหมถ้าไม่ได้โอนาน่าลูกนั้นนะแมนยูเสมอไปแล้ว โอกาสการเข้ารอบนี่แบบร่อยหรอนะครับถ้าไม่ได้โอนาน่าช่วยลูกนั้นนะซึ่งเป็นการเซฟท้ายเกมที่แบบ ท้ายของท้ายอะเออนี่ คือความดีของโอนาน่าแล้วโอนาน่าก็ทำให้เห็นว่าความมั่นใจของเขาถ้ามันมีนะเขาจะเป็นผู้รักษาประตูที่เล่นกับอินเตอร์ตอนนั้นนะ ระดับท็อปนะครับเออแบบประสบการณ์ก็มีความแข็งแกร่งก็มี ฝีมือก็ได้ถ้าเขามั่นใจนะครับถ้าเขาอยู่ในจุดที่มั่นใจจะทำให้เป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าก็ดีเซฟก็ดีเออไม่ใช่แค่ใช้เท้าไม่ดีแล้วเซฟไม่ดีนะครับเหมือนนัดก่อนๆที่ผ่านมาแต่ผมมองว่าตั้งแต่ ได้ความมั่นใจแล้วก็ได้เล่นคู่กับแม็กควายเนี่ยไม่ใช่เป็นกองหลังนะสมัยถึงประตูกับเอ่อแม็กกับกับอ่าเซนเตอร์เนี่ยคือแบบมันประสานงานกันแล้วมันทำได้ดีนี่คือความโหดของทั้งสองคนนี้ประมาณนั้นนะครับสำหรับแม็กควายโอนาน่าคู่หูคู่ซีที่จะพาแมนยูไนเต็ด ผ่านไปเล่นใน ระดับท็อปอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคประมาณนั้นนะครับสำหรับวันนี้คันปากฟุตบอลขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย